เอาละค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามกันนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเราเรียนเรื่องคำนามไปนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำสรรพนามนะคะ คำสรรพนามคืออะไรนะคะคำสรรพนามหมายถึงคำที่ใช้แทนคำนาม คือใช้แทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของและปรากฏการณ์ต่างๆนักเรียนคะ สัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราเรียนเรื่องคำนาม คำนามเนี่ยจะใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะ แต่คำสรรพนามนะคะ เป็นคำที่ใช้แทนคำนามนะคะ ก็คือใช้แทนชื่อคนนะคะ ใช้เรียกแทนชื่อคนนะคะ จะไม่ได้กล่าวชื่อเขาตรงๆนะคะ แต่จะใช้สรรพนามแทนชื่อนะคะ ใช้แทนชื่อคน สัตว์ สิ่งของและปรากฏการณ์ต่างๆนะคะ ชนิดของคำสรรพนามนะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปดู คำสรรพนามอื่นๆนี่นะคะ เราต้องรู้จักชนิดของคำสรรพนามก่อนนะคะ ชนิดของคำสรรพนามมี 6 ชนิดนะคะ 1. บุรุษสรรพนามนะคะ ซึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเราเนี่ยนะคะ เราจะได้เรียนบุรุษสรรพนามนะคะ อันแรกเลยนะคะ นักเรียนอันนี้นะคะ 2. นิยมสรรพนามนะคะ 3. อนิยมสรรพนามนะคะ 4. ปริจฉาสรรพนามนะคะ 5. วิภาคสรรพนามหรือวิภาคสรรพนามนะคะ 6. ประพันธสรรพนามนะคะ ชนิดของคำสรรพนามที่ครูพูดมาทั้งหมดนะคะ มี 6 ชนิดนะคะ ซึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของเรานะคะ จะได้เรียนคำบุรุษสรรพนามคำนี้นะคะ มาดูนะคะ มาดูกัน บุรุษสรรพนามนะคะ คืออะไรนะคะนักเรียน บุรุษสรรพนามหมายถึงคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด นักเรียนดูตามนะคะ ผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ แบ่งได้ 3 บุรุษดังนี้ บุรุษสรรพนามก็คือมี 3 บุรุษนะคะ คือผู้พูด ผู้ฟังและผู้ถูกกล่าวถึงนะคะ มาดูบุรุษสรรพนามบุรุษที่1นะคะสรรพนามบุรุษที่1ใช้แทนผู้พูดนะคะ เช่น ผม ฉัน กระผม ดิฉัน หนู ข้าพเจ้านะคะสรรพนามบุรุษที่1ก็คือตัวเรานะคะ ผู้พูดคือตัวเรานะคะ ผู้พูดคือตัวเราเป็นบุรุษที่1นะคะ อันไหนบ้าง คำไหนบ้างที่เราใช้แทนตัวเรานะคะ เช่น ผม ฉัน กระผม ดิฉันนะคะ หนูนะคะอันนี้คือบุรุษที่1นะคะ บุรุษที่1คือตัวเรานะคะ บุรุษที่2นะคะใช้แทนผู้ฟังนะคะบุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟังที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะบุรุษที่1คือตัวเราใช่ไหมบุรุษที่2คือผู้ฟังที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เช่น คุณ เธอ ท่าน นะคะอันนี้คือบุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟังนะคะ สรรพนามบุรุษที่3นะคะใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ เช่น เขา มัน หล่อน ท่าน เป็นต้นนะคะสรรพนามบุรุษที่3ก็คือคนที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรานะคะ สรุปก็คือบุรุษที่1ใช้แทนตัวเราเป็นผู้พูดนะคะ บุรุษที่2ใช้แทนผู้ฟังก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เช่น เธอนะคะ คุณนะคะ อันนี้คือบุรุษที่2นะคะ บุรุษที่3ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ผู้ที่กล่าวถึงก็คือผู้ที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรานะคะ เช่นเขา นะคะ มัน หล่อน ท่านนะคะ เขาคนนู้นนะคะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นบุรุษที่3นะคะ ที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเรานะคะนักเรียนดูนะคะ ต่อไปตัวอย่างประโยคนะคะสรรพนามบุรุษที่1นะคะตัวอย่างเช่น ฉันตื่นเช้าเพื่อไปใส่บาตรเห็นไหมคะเห็นฉันตรงนี้ไหมฉันก็คือผู้พูด นะคะถ้าเป็นคำนามก็คือเราจะเรียกชื่อของตัวเราใช่ไหมแต่ถ้าเป็น สรรพนามนะคะเราจะใช้แทนตัวเราว่าหนู ฉัน ดิฉันนะคะอันนี้คือสรรพนามนะคะ ฉันเป็นสรรพนามบุรุษที่1นะคะแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้พูด นะคะ ตัวอย่างที่2นะคะ หนูจะช่วยคุณแม่ถูบ้านนะคะหนูก็คืออะไรคะหนูก็คือแทนตัวเองว่าหนูนะคะแทนสรรพนามตัวเองว่าหนูนะคะถ้าเป็นคำนามก็คือเราจะเรียกชื่อเราเลยใช่ไหมคะอันนั้นคือคำนามนะคะแต่คำสรรพนามคือคำที่ใช้เรียกแทนนะคะซึ่งบุรุษที่1ก็คือตัวเรานะคะเน้นย้ำเลยนะคะ หนูเป็นสรรพนามบุรุษที่1ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้พูดนะคะอันนี้คือสรรพนามบุรุษที่1นอกจาก2คำนี้ก็จะมีคำไหนบ้างที่แทนตัวเราคะนักเรียน คำว่าผม คำว่ากระผมดิฉัน อะไรอีกคะ ข้าพเจ้านะคะ อันนี้คือสรรพนามบุรุษที่1 นะคะต่อไปตัวอย่างสรรพนามบุรุษที่สองนะคะ ตัวอย่างอันแรกเลยก็คือคุณนะคะบุรุษที่สองก็คือใช้แทนผู้ฟังใช่ไหมคะ บุรุษที่สองก็คือผู้ฟังที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ตัวอย่างแรกเลยคุณทำงานนี้มากี่ปีแล้วนะคะ คุณเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนะคะซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ฟังนะคะที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะ ตัวอย่างสรรพนามบุรุษที่สองคำที่สองนะคะเช่นคำว่าเธอ มาถึงตั้งแต่กี่โมงนะคะเธอนี่ก็คือคนที่อยู่ตรงหน้าเราแน่นอนนะคะเรากำลังพูดกับเขาอยู่นะคะ สรรพนามที่บุรุษที่สองนะคะเธอเป็นสรรพนามบุรุษที่สองซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ฟังเรานะคะอันนี้คือสรรพนามบุรุษที่สองนอกจากสองคำนี้จะมีคำไหนบ้างคะที่เป็นบุรุษที่สองที่อยู่ตรงหน้าเรานะคะเช่นคำว่า เธอคุณ ท่านนะคะ เธอคุณท่านนะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่สองนอกจากนี้ก็จะมีคำอื่นๆอีกนะคะที่เรา ใช้แทนผู้ฟังนะคะ สรรพนามบุรุษที่สามนะคะเป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะ ตัวอย่างสรรพนามบุรุษที่สามคือ สรรพนามคนที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราใช่ไหมคนที่เราพูดถึงนะคะ ตัวอย่างเช่น คุณดูสิเขามาทำงานสายทุกวันเขาในที่นี้ก็คือผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะคุณคำนี้ก็คือ สรรพนามบุรุษที่สองเป็นผู้ฟังเราใช่ไหมคุณดูสิเขาส่วนเขาคำนี้นะคะเป็นสรรพนามบุรุษที่สามนะคะที่พูดถึงบุคคลที่สามนะคะคุณดูสิเขามาทำงานสายทุกวันนะคะเขาเป็นสรรพนามบุรุษที่สามซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ถูกกล่าวถึงนะคะตัวอย่างที่สองนะคะเช่นสุนัขตัวนั้นมันน่าสงสารมากมันเป็นสรรพนามบุรุษที่3นะคะแทนสุนัขตัวนั้นเป็นผู้ที่ถูกกล่าวถึงนะคะนักเรียนสุนัขคำนี้เป็นคำนามใช่ไหมคะ ตัวนั้นมัน อันนี้คือคำสรรพนามนะคะมันนะคะน่าสงสารมากนะคะมันในที่นี้ก็คือแทนสุนัขเป็นสรรพนามแทนสุนัขนะคะ มันเป็นสรรพนามบุรุษที่3ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากำลังเป็นผู้ถูกกล่าวถึงเหมือนกันนะคะนอกจากนี้สรรพนามบุรุษที่3ที่ถูกกล่าวถึงมีคำไหนบ้างคะที่เรานึกออก นะคะเช่นคำว่า เขาคนนั้นเขาคนนู้นนะคะ พระองค์ท่านคนที่ไม่ได้อยู่ตรงหน้าเราคนที่เราพูดถึงนะคะ และอื่นๆนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อไปข้อสังเกตนะคะนักเรียนคำว่าท่าน หล่อน เธอ สามารถเป็นได้ทั้งสรรพนามบุรุษที่2และ3นะคะโดยการที่จะระบุได้ว่าเป็นสรรพนามบุรุษที่2หรือ3นั้นนะคะจะต้องพิจารณาจากเนื้อความในประโยคนะคะ ก็คือคำว่าท่านหล่อนเธอนะคะเราพิจารณาจากประโยคที่เราได้รับสารมานะคะถ้าเป็นประโยคที่ ผู้พูดอยู่ต่อหน้าเรานะคะจะเป็นสรรพนามบุรุษที่2นะคะแต่ถ้า เป็นผู้ที่เรากล่าวถึงนะคะจะเป็นสรรพนามบุรุษที่3นะคะนักเรียนจำ3คำนี้ไว้นะคะเอาละค่ะเราจะไปดูทบทวนอีกรอบนะคะนักเรียนไปกันเลยค่ะ
คือบุรุษสรรพนามนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทุกคนนะคะ มาทำความรู้จักกับเจ้าบุรุษสรรพนามนี้ค่ะ ว่าบุรุษสรรพนามคืออะไรและมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ บุรุษสรรพนามคืออะไร บุรุษสรรพนามคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึงนั่นเองค่ะ โดยสรุปแล้วนะคะ บุรุษสรรพนามคือคำที่ใช้แทนคำนามในการพูดหรือการสนทนานั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าคำสรรพนามนี้นะคะ จะมีอยู่ด้วยกัน3บุรุษค่ะเด็กๆ ได้แก่สรรพนามบุรุษที่1สรรพนามบุรุษที่2และสรรพนามบุรุษที่3ค่ะ สรรพนามแต่ละบุรุษต่างกันอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ สรรพนามบุรุษที่1สรรพนามบุรุษที่1นี้นะคะ คือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้พูดหรือใช้แทนตัวเราเองนั่นเองค่ะ เด็กๆลองคิดดูสิคะ ว่าเด็กๆเคยใช้แทนตัวเองว่าอะไรบ้าง ยกตัวอย่างนะคะ ฉัน ผม ดิฉัน หนู กู อาตมา อัว คำสรรพนามบุรุษที่1บางคำอาจเป็นคำไม่สุภาพนะคะ แต่เราก็สามารถใช้แทนตัวเองได้ในสถานการณ์จริงที่เราเคยพบเคยเจอกันใช่ไหมคะ หรืออาตมาเป็นคำที่ใครใช้คะ อาตมาคือพระภิกษุใช้แทนตัวเองใช่ไหมคะ ส่วนคำว่าอัวใช้แทนตัวเองในชนชาวจีนนะคะเด็กๆ ต่อมาสรรพนามบุรุษที่สอง สรรพนามบุรุษที่สองคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ฟัง หรือใช้แทนคนที่เรากำลังคุยด้วยนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เธอ มึง โยม ลื้อ คุณ แก ใต้เท้า ฝ่าพระบาทนั่นเองค่ะ คำเหล่านี้นะคะล้วนเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สองใช้แทนผู้ที่เรากำลังคุยด้วยนั่นเอง และลำดับสุดท้ายนะคะ คือสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ คำสรรพนามบุรุษที่สามคือคำสรรพนามที่ใช้แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง ซึ่งคนที่เรากล่าวถึงเนี่ย เขาอาจจะอยู่หรือไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์กับเราก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เขา มัน ท่าน พระองค์นั่นเองค่ะ คำเหล่านี้นะคะมักจะเป็นคำสรรพนามบุรุษที่สามค่ะ